2025年6月30日，中华人民共和国驻泰王国大使馆临时代办吴志武与泰国外交部联合主办纪念中泰建交50周年庆典“中泰友谊金色50年”。2025年6月30日，中华人民共和国驻泰王国大使馆临时代办吴志武和泰国外交部联合主办纪念中泰建交50周年庆典“中泰友谊金色50年”。วันที่ 30 มิถุนายน 2568 นายอู๋จื้ออู่ อุปทูตรักษาการแทนเอกอัครราชทูตแห่งสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำประเทศไทย ร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศของไทย เป็นเจ้าภาพจัดงานเฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตจีนไทย 50 ปีสีทองแห่งมิตรภาพ 一代又一代领导人携手推动两国关系向前发展。 一代又一代领导人携手推动两国关系向前发展。ผู้นำรุ่นสู่รุ่นต่างร่วมแรงร่วมใจผลักดันความสัมพันธ์ให้ก้าวไปข้างหน้า 中泰一家亲，情谊永不变。中泰一家亲，情谊永不变。จีนไทยดั่งครอบครัวเดียว มิตรภาพยั่งยืน。